สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับพี่ๆนะวันนี้เอารถตู้โดยสารนะครับ รถตู้คอมมิวเตอร์นะครับ ตัวใหม่นะครับนะพี่ๆนะ เป็นคันที่สองที่สามของร้านเราเองนะครับสำหรับโฉมนี้นะครับ บอกเลยว่าใครที่กำลังหาอยู่นะครับมาได้เลยนะครับพี่ๆนะรถสวยสภาพป้ายแดงนะครับ สภาพใหม่มากๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับ TOYOTA COMMUTER นะครับรถปี สองพันยี่สิบสาม นะครับแต่เป็นโฉมโมเดลปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับพี่ๆนะจดปี สองพันยี่สิบสาม นะครับสภาพสวยมากๆ สีบรอนซ์เงินเดิมโรงงานนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม ร้อยเปอร์เซ็นต์ สภาพสวยแค่ไหนเดี๋ยวผมพาไปชมทีละจุดนะครับนะเริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับด้านหน้านะครับนี่ครับโคมไฟหน้าสวยใสนะครับไฟตัดหมอกมีมาพร้อมกระจังหน้าเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะครับเครื่องยนต์ไม่ได้อยู่ใต้เบาะแล้วนะพี่ๆนะเครื่องยนต์จะอยู่ด้านหน้านี้แล้วทำให้การโดยสารของโดยสารตอนหน้าหรือว่าคนขับนั่นเองมันก็สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะพี่ๆนะมันไม่ต้องปีนขึ้นสูงนะครับสามารถขึ้นแบบขึ้นขับได้ง่ายๆนะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งคนขับกันนิดนึงแล้วกันนะครับไปดูกันเลยนะนี่ ล้อเป็นล้อเดิมนะครับล้อกระทะเดิมโรงงานนะครับนี่ครับกระจกก็ใหญ่ขึ้นนะครับไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับมือเปิดทุกอย่างสีเดียวตัวรถหมดเลยนะครับ นี่ครับกระจกฟิล์มทุกอย่างติดมาแล้วนะครับนี่ครับมันทำให้ขึ้นรถง่ายขึ้นนะครับพี่ๆนะนี่เลยขึ้นไปแบบนี้เลยไปนั่งง่ายๆเลยเหมือนประมาณ รถหกล้อสิบล้อเลยนะพี่ๆนะแต่มันเตี้ยกว่านะมันต่ำกว่านะนี่ครับเลขไมล์นะครับเลขไมล์อยู่ เจ็ดหมื่น โลเท่านั้นเองนะครับพี่ๆนะ เจ็ดหมื่น โลรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับดูครับเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับคันนี้นะเกียร์ออโต้ขับง่ายขับสบายแน่นอนนะครับเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะย้ำๆพี่ๆนะ สองจุดแปด เลยครับเบาะก็ได้เป็นเบาะหนังแบบนี้แล้วเรียบร้อยนะครับเป็นเบาะหนังเลยนะครับทุกอย่างใหม่นะครับดูครับพลาสติกยังบางอย่างยังไม่แกะเลยนะครับทุกอย่างแบบใหม่มากๆเอี่ยมมากๆนะพี่ๆนะถ้าเอาไปคือพร้อมใช้งานแล้วนะครับรถคันนี้พร้อมใช้งานแน่นอนพร้อมสร้างรายได้พี่ๆแน่นอนนะครับกระจกทุกอย่างปรับไฟฟ้าหมดแล้วนะครับไปดูฝั่งห้องผู้โดยสารกันบ้างนะครับนะขึ้นง่ายขึ้นลงสะดวกสบายผมชอบมากเลยนะผมชอบกว่าโฉมเก่านะโฉมเก่ามันกระทัดรัดกว่าก็จริงนะครับแต่เนี่ยครับมันขึ้นมันปีนยากนะยิ่งตัวใหญ่ๆแบบผมเนี่ยเวลาผมขึ้นเนี่ยโอ้โหลำบากมากเลยต้องโหนนะแต่เนี่ยครับสบายมากนะครับ นี่ประตูสไลด์นะครับเป็นระบบดูดไฟฟ้านะแม่เหล็กดูดตรงนี้นะครับนี่นี่จะอยู่ตรงนี้นะครับนะ แล้วก็เบาะนะครับนี่ครับเบาะเป็นเบาะหนังหมดแล้วนะครับหนึ่งแถวสองแถวสามแถวนะครับสามแถวกี่ที่นั่งเดี๋ยวปีนให้ดู นี่ครับเป็นสาม สาม สามเป็นเก้าเป็นสิบสองที่นั่งนะครับสำหรับคันนี้นะครับฝ้าเพดานสูงนะครับสวยเลยนะครับไอ้ที่เคาะกระจงกระจกมีนะครับมีครบเลยนะครับถังดับเพลิงก็มีให้นะครับ นี่ครับดูพื้นดูอะไรนะครับสวยนะครับเป็น รถตู้อีกคันหนึ่งสามารถเอาไปสร้างรายได้แน่นอนเอาไปทำทัวร์เอาไปรับ ส่งเด็กนักเรียนหรือเอาไปวิ่งขนส่งก็แล้วแต่นะพี่ๆนะแล้วก็มีช่องเก็บของอยู่ด้านบนนะหรือจะไปแต่ง วี ไอ พี เพิ่มเติมก็ได้สวยเหมือนกันนะครับโฉมนี้นะถ้าแต่ง วี ไอ พี ผมเห็นเยอะเลยนะครับนี่เลยนะครับดูประตูสไลด์นะครับ อ่าเดี๋ยวผมปิดดูครับ กึกไหมนี่ครับกึกอ่าพี่ๆได้ยินเสียงใช่ไหมเมื่อกี้คือปิดเบาๆปุ๊บมันสามารถดูดเข้าหากันติดดังกึกแบบนี้เลยนะครับดูครับดูความสวยทั้งคัน นี่ครับตั้งแต่หัวนะครับเป็น รถตู้คอมพิวเตอร์หน้ายาวนะเขาเรียกหน้ายาวนะครับนี่ครับสวยมากๆเอาไปแต่งเนี่ยสวยแน่นอนคันนี้นะครับเอาไปทำ วี ไอ พี ก็ได้นะครับเราจะวิ่งเดิมๆแบบนี้ก็ขับง่ายขับสะดวกขับสบายนะเป็นเกียร์ออโต้นะครับเครื่อง สองจุดแปด แรงๆไม่ต้องห่วงนะครับใครบอกว่าเกียร์ออโต้ขึ้นเขาไม่ได้มาครับคอมพิวเตอร์คันนี้ไปได้แน่นอนเชียงมงเชียงใหม่เชียงรายไปได้หมดนะครับพี่ๆนะก็ยังไงก็ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับเป็นรถตู้คอมพิวเตอร์เข้าใหม่สภาพสวยไมล์เจ็ดหมื่นกว่าโลนะครับก็ราคา หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยสำหรับคันนี้นะครับพี่ๆนะลองมาดูตัวจริงมาทดลองขับกันนะครับแล้วรับรองว่าจะติดใจไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับคลิปนี้เป็นรถตู้คอมพิวเตอร์คันนี้นะครับหรือพี่ๆอยากได้คอมพิวเตอร์รุ่นอื่นๆดูครับ มีเพียบนะครับผมบอกเลยว่าเพียบติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ห้า สี่ นะครับหรือเบอร์ด้านล่างนี้หรือ add ไลน์ได้เลยนะครับแล้วเจอกันที่ร้านนะครับพี่ๆนะมาดูคลิปนี้มาก็ add ไลน์ไปก็ได้ครับแคปคลิปนี้ไปไลน์ได้เลยนะครับแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ